7 สิ่งเล็กๆ ช่วยทำให้ท่านลดไขมันทั่วร่างกายภายใน 30 วัน
Two, three, come on!
สวัสดีครับ ผมหมอท๊อปนะครับและนี่คือ Dr. Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่อง 7 สิ่งเล็กๆนะครับ ที่จะช่วยทำให้ท่านนะ ลดไขมันทั่วร่างกายเลยนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนผมใช้คำว่าไขมันเลยนะ ไม่ใช่แค่น้ำหนักนะครับ ภายใน 30 วัน ผมบอกเลยครับว่า 7 สิ่งเล็กๆนี้นะครับ ท่านฟังจบสามารถทำตามได้แบบทันทีเลยและง่ายมากๆนั่นเอง โอเค ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง โอเคครับ 7 ข้อเป็นไงบ้าง เลิกนับแคลอรี่ซะนะครับ หันมานับ carb แทน โอเคนะครับ จริงจังกับการนอนนะ แล้วก็โปรตีน 1 ต่อ 1 นะครับ โปรตีน 1 ต่อ 1 นะครับ 1 กรัมน้ำหนัก ก็ต่อน้ำหนักเราหรือว่าประมาณสัก 2-3 ฝ่ามือต่อวันนะครับ ข้อที่ 5 หยุดแอลกอฮอล์เด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ข้อที่ 6 นะครับ เล่น weight training 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ และข้อที่ 7 ดื่มน้ำอย่างถูกต้องนะครับ และ 7 นะครับ สิ่งเล็กๆเนี่ยท่านทำไปเรื่อยๆ ไม่ต้องซีเรียสทำไปทุกๆวันนะครับ เพียง 30 วันการลด 5 กิโลนั้นง่ายมากๆ และลดไขมันเน้นๆเลย และถ้าท่านทำไป 90 วัน ชีวิตท่านจะเปลี่ยนไปอย่างคาดไม่ถึงนั่นเองนะครับ สู้ๆนะครับ ก่อนไปผมฝากคำนี้ครับ มีคนทำได้ ท่าน ทำได้ โอเค ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งครับสำหรับท่านที่สนใจคลาสเรียนต่างๆ หรือสนใจสมัคร YouTube Membership ท่านสามารถกดสมัครข้างล่างได้นี้ใน YouTube หรือพิมพ์สนใจเพื่อรับรายละเอียดและแอดไปที่ Line @drtopstore เพื่อขอราคาพิเศษได้นั่นเองนะครับ โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบาย